โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราเข้ามาเจอกันในคลิปนี้ทุกแคทกันนะครับ ผมใน part แรกนะ นี่กดไปเลย แล้วก็จะมาเริ่มเล่นกันเลยนะครับทุกคน ผมก็จะเร่งความเร็วเพื่อให้มันเร็วขึ้นนะครับเพราะมันช้ามากเลยนะทุกคน นี่แล้วก็จะเสกแมวโง่ตีไปเรื่อยๆนะนี่ หมาโดนแมวกัดนะครับ แมวสู้หมา วันนี้หมาใกล้ตายเพราะว่าโดนแมวกัดนะครับทุกคน นี่กดไปครับจะมีสอนเรื่อยๆนะทุก แล้วกัดแมงกัดแมงกัดไม่ยังกัดไม่ต้องสนกัดได้กัดไป นี่กัดไปยิง ยิงไปเลยกัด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 นี่เรียบร้อย นี่รับอาหารรับของรับของไม่มีอะไรครับรับของไปเรื่อยครับทุกคนมาเราจะมาเล่นต่อเลยครับทุกคน ไป อัพก่อนอัพก่อนอัพตัวละครก่อนแมวหน้ายาว มา แล้วมันต้องไม่กดเริ่มวะ เห็นทุกคนกดไป ศึกเริ่มขึ้นแล้วมา เจอกับด่านแล้วก็ไม่รู้ มันดูปิ่นไหม มันคืออ๋อละครสัตว์มั้ง ใช่ป่าวะ ละครสัตว์มั้ง เฮ้ยด่านนี้มีงู เราเสกแต่แมวเราไม่สนงู ยัมมี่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  กัดเข้าไปให้เด็กมัน กินมันกินมันกินมันเข้าไปกิน กินหมากินแมวเฮ้ยแมวกินหมาเฮ้ยถูกแล้ว ทุกคนกัดไปเรื่อยเลย กัดให้บ้านมันพังไปเลยนี่ตู้มระเบิดกันไปโกคัน ไปก็เริ่มต่อไปเรื่อยทุกคน กด speed เอกทาสิกช่างมัน อัพก่อน แมวศึกเรา กดอัพไปทุกคนนี่เป็นไงต่อไปเจอกับด่านกำแพงเมืองจีน อยู่ที่ประเทศจีนนะทุกคนนี่เฮดเคโคตรเท่ครับ ส่งแมวเถื่อนของเราไป แมวเถื่อนของเราดูหน้ามันสิทุกคนหน้ามันกับหมาอยู่นี่ แมวเถื่อนแมวกัดมันหมา หมากัดเยี่ยงหมา หมาไม่มีฟันแมวมีฟันนะทุกคนดู โคตรเถื่อน ไปกัดไปทุกคนกัดไป บ้านพังไปแล้วโคตร easy อะทุกคน เล่นกันต่อเลยได้ยินเลยแมวตัวใหม่มาแล้ว แมวขวานนะทุกคน นี่ อัพไปนี่เป่าตังนะเนี่ย อัพอะไรดีอัพระยะหนึ่ง นะไปก็ต่อไปไปที่ประเทศไทยของเรา นี่ไปเจองูอนาคอนดานะทุกคน <laughs> ไปเสียงผมอาจจะเบานิดนึงนะทุกคนว่าผม ไม่ค่อยอยากพูดเสียงดังรบกวนคนอื่นเขานะ แล้วก็ส่งแมวกัดไปเรื่อยๆนะทุกคน ส่งแมวกัดไปเรื่อยๆ แมวเรามีตัวเดียวมาซื้อแมวขวานมาแล้วปอกแป้ง ฉับทีเดียวสับทีเดียวโคตรโหดอะทุกคน จังหวะนี้อย่างมันสับไปอุ๊ยสับสับดิสับสับ สับไปเรื่อยๆสับสับสับเข้าไป สับไม่ยั้งสับเข้าไป ทุกคนสับ นี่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 เรียบร้อยทุกคนตายแล้วชนะเลย รับของก่อนนะทุกคน ก็จะมาเปิดเอาแมวนะ ผมมันก็ไม่ได้หรอกแต่ผมก็ได้แล้วแหละทุกคน ตอนนี้มันไม่ได้หรอกเปิดไปเรื่อยๆเฉย มันต้องเปิดจนนิ้วหงิกกันทุกคนถึงมันจะได้นะ ไปประเทศกัมพูชา เราอยู่กัมพูชาแล้วทุกคน ส่งแมวไป เก็บเงิน ไออัพเงินอัพเป๋าตัง อัพเป๋าตังไปทุกคนอัพเป๋าตัง นี่ กัดแม่งล่อแม่งล่อไม่สน นี่กัดแม่ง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 กัดมาเลยแมวขวานมาแล้ว มาแล้วสนไหมไม่สนทุกคนแมวขวานเราสับอย่างเดียวสับไม่ยั้ง damage โคตรแรง นี่สับสับสับตีไม่ได้ช่างแม่งสับแม่ง สับเข้าไปสับเข้าไปสับไปเรื่อย สับสับนี่ชนะแล้วโคตรง่ายทุกคนแม่ง ง่ายเกินมา ไปฟิลิปปินส์ ไปฟิลิปปินส์มีกล้วยด้วยนึกว่าประเทศไทยนะ มันประเทศไทยวะแต่ชื่อมันก็อ่านอย่างว่าประเทศฟิลิปปินส์ แมวหน้ายาวไป ครั้งแรกที่ส่งแมวหน้ายาวไปนะทุกคน แมวแท้งเรา ทุกคน ไป เรื่อยๆทุกคน โอ้โห เฮ้ยหนึ่งนะทุกคนเล่นไปมาเฮ้ยทุกคนแมวตายแล้วนี่ลืมไป นี่ยิงไปก่อนมาแมวขวานเรา ตัวเดียวเฟี้ยวทั้งเกมนะทุกคน ผมบอกเลยตัวเดียวเฟี้ยวทั้งเกมบอกแล้ว นี่ส่งไปตัวหนึ่งเพิ่มกองกำลังแห่งความตาย สับไป เจ็บจังวะเอ้ยจะตายแล้วเนี่ยไม่โดนรัวๆนี่สับไป โหโคตรมันโอ้โหแนวว่าเราตายแล้วไม่ไรเรามีกำลังเสริม นี่สับไปสับไปสับไป เป็นไงเป็นไงสับไปรัวสับสับสับรัวๆสับไม่ยังอย่าหยุดมันพอเราก็สับมัน สับมัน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  มาสับให้มันเหมือนสับผักสับไปเรื่อยๆเป็นไงทุกคน งูบอกโอ้โห ดูงู ตายรัวๆจบเลี้ยวโอ้โห อัพไว้เราได้แมวขาซาวมาใหม่ให้ทุกคน โอเคนี่ดูทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบาย